สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุพัตรา โค้วมณีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแพรวค่ะ จบมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรค่ะ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ปัจจุบันนะคะเป็นครูอัตราจ้างอยู่โรงเรียนบ้านเมืองพานค่ะ อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันจะมาทดลองการสอนในเรื่องของร้อยละของเนื้อหาม หนึ่ง นั่นเองนะคะ อ่ะ ขออนุญาตเริ่มเลยนะคะ อ่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องร้อยละนะคะ ซึ่งเรื่องของร้อยละนักเรียนก็เคยเรียนมาแล้ว ในชั้นป หก หรือป ห้า นั่นเองนะคะ เนื้อหาเรื่องนี้นะคะ นักเรียนสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ตัวอย่างนะคะ คือเมื่อนักเรียนเดินไปซื้อของในห้างสรรพสินค้าต่างๆ นักเรียนก็มักจะเห็นป้ายนะคะ เซลล์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือซื้อสองชิ้นลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เราสามารถคำนวณราคาสินค้าได้จากเนื้อหาในเรื่องนี้ได้เลยนะคะ อ่ะ เรามาเริ่มต้นได้เลยนะคะ เรามารู้จักคำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์กันก่อนนะคะ คำว่าร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็จะเป็นอัตราส่วนนะคะที่เปรียบเทียบปริมาณใดปริมาณหนึ่งกับหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ร้อยละยี่สิบห้าหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เขียนแทนด้วย ยี่สิบห้า ต่อ หนึ่งร้อย หรือ ยี่สิบห้า ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เครื่องหมายจุดสองจุดตรงนี้นะคะ เราเรียกว่าต่อนั่นเองค่ะ อ่ะ เรามายกตัวอย่างกันเลยนะคะ ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่าจงเขียนอัตราส่วน สองส่วนห้า ให้อยู่ในรูปของร้อยละ เมื่อนักเรียนเจอคำว่าร้อยละ นักเรียนรู้อยู่แล้วว่าต้องเทียบกับ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากับ หนึ่งร้อย เรามาลงมือทำกันได้เลยนะคะ วิธีการทำนะคะ ของข้อนี้เราจะทำกันได้ สอง วิธีนะคะ เรามาดูวิธีที่หนึ่ง ก็คือ สองส่วนห้า เราต้องทำสองให้ เอ้ย เราต้องทำห้านะคะ ให้เท่ากับ หนึ่งร้อย เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำส่วนให้เท่ากับ หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เขียนได้เลยค่ะ สองส่วนห้า วิธีการทำเราจะทำส่วนให้เท่ากับ หนึ่งร้อย ห้าคูณอะไรได้ หนึ่งร้อย ห้า ก็คูณ ยี่สิบ นั่นเองค่ะ เมื่อ ห้าคูณยี่สิบ สอง ก็ต้องคูณ ยี่สิบ ด้วยนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในรูปของเศษส่วนนะคะ ต่อมาเราสามารถคูณกันได้เลยนะคะ สองคูณยี่สิบ ได้ สี่สิบ นั่นเองค่ะ ห้าคูณยี่สิบก็ได้หนึ่งร้อยนะคะ อ่ะ เมื่อได้ในรูปของเศษส่วนแล้วเราก็เขียนให้อยู่ในรูปของร้อยละได้ค่ะ เขียนได้ว่าก็คือ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือ หรือร้อยละ สี่สิบ นั่นเองค่ะ อ่ะ ส่วนวิธีที่สองนะคะ นักเรียนก็เขียน สองส่วนห้าค่ะ นักเรียนสามารถคูณกับ หนึ่งร้อย ได้เลยนะคะ อ่ะ ขออนุญาตใช้ปากกานะคะ อ่ะ ต่อมาเราใช้ปากกาอื่นในการตัดนะคะ อ่ะ เราใช้สูตรคูณแม่อะไรตัดได้เลยคะ แม่ห้านั่นเองค่ะ อ่ะ ห้า หนึ่ง ห้า ห้าคูณสองเป็น สิบ อ่ะ เหลือศูนย์หนึ่งตัวนะคะ เป็น ยี่สิบ ค่ะ ข้อนี้เราจะได้สองคูณกับ ยี่สิบ ก็จะได้เป็น สี่สิบ นั่นเองนะคะ อ่ะ เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือร้อยละ สี่สิบ นั่นเองนะคะ อ่ะ ง่ายไหมคะ ต่อมานะคะ เรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เขียนให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนให้อยู่ในรูปของร้อยละนะคะ ต่อมาเราจะเขียนร้อยละให้อยู่ในรูปของอัตราส่วนนั่นเองนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ เขียนแทนด้วยอัตราส่วนได้ว่า สิบ ต่ออะไรคะ สิบ ต่อ หนึ่งร้อย นะคะ หรือ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นั่นเองนะคะ เราสามารถเขียนได้สองแบบเลยนะ อย่างถัดไปนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย เป็นเท่าไหร่ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้นะคะ ให้เขียนตามโจทย์มาเลยนะคะ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ส่วน สิบ สิบ ส่วน หนึ่งร้อย นะคะ ของคือคูณ คูณอะไรคะ คูณ หนึ่งร้อย นะคะ เป็นเท่าไร เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราใช้วิธีการตัดทอนได้เลยค่ะ ศูนย์ สองตัวสามารถตัดกันได้เลยนะคะ เหลือ สิบ ค่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งร้อย ก็คือมีค่าเท่ากับ สิบ นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ สาม เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ หกสิบ ข้อนี้ก็เหมือนกันค่ะ ให้เราใช้วิธีการเขียนเรียงตามโจทย์ได้เลยนะคะ สาม นะคะ เป็นคือเครื่องหมายเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์เราไม่ทราบเราให้เป็น x นะคะ เปอร์เซ็นต์ส่วนคือ หนึ่งร้อย นะคะ ของคือเครื่องหมายคูณค่ะ คูณอะไรคะ คูณ หกสิบ นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้วิธีการตัดทอนได้เลยนะคะ ศูนย์ตัด ศูนย์ นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะ สิบ มันอยู่ด้านล่างหรือเป็นตัวส่วนนั่นเองเราย้ายขึ้นไปคูณนะคะ เราจะได้ว่า สาม คูณกับ สิบ นะคะ หก คูณอยู่นะคะ เราย้ายลงไปหาร นะคะ หลังจากนั้น ฝั่งขวามือของเรานะคะ ก็จะเหลือ x เพียงตัวเดียวนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็สามารถตัดทอนกันได้อีกหนึ่งรอบนะคะ สามคูณหนึ่งเป็น สาม สามคูณสองเป็น หก สองคูณหนึ่งเป็น สอง นะคะ สองคูณห้าเป็น สิบ เพราะฉะนั้น x ของเราก็คือ ห้า นั่นเองนะคะ หรือ สาม เป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของ หกสิบ ก็คือ สาม เป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะ ต่อมา เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ด เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนใดนะคะ เขียนตามเลย เจ็ด เป็นคือเท่ากับนั่นเอง สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบ ส่วนด้วย หนึ่งร้อย นะคะ ของคือคูณจำนวนใดเราไม่รู้เราก็ให้เป็น x นั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็ใช้วิธีการตัดศูนย์เหมือนเดิมเลยนะคะ ศูนย์ด้านบนตัดศูนย์ด้านล่างนะคะ ก็จะเหลือด้านล่างเป็น สิบ สิบ มันคูณอยู่ย้าย สิบ มันเป็นตัวส่วน นะคะ ย้ายขึ้นไปคูณ เราก็จะได้ว่า สิบ คูณอยู่กับ เจ็ด นะคะ เราก็จะได้ ฝั่งขวาเหลือ x นะคะ เพราะฉะนั้น x มีค่าเท่ากับ เจ็ดสิบ นั่นเองค่ะ อ่ะนักเรียนเข้าใจไหมคะ มีนักเรียนท่านไหน คนไหนงงไหมคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ ครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ เมื่อเราทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนำมาส่ง แล้วเราก็จะมาสรุปเนื้อหากันนะคะ อ่ะถ้านักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ครูขออนุญาตสรุปเลยนะคะ วันนี้นะคะเราเรียนกันเรื่องร้อยละหรือเปอร์เซ็นต์นะคะ เรานักเรียนสามารถนำวิธีการเหล่านี้นะคะ ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ไปใช้ในวิธีการซื้อของต่างๆ ตามป้ายเซลล์ที่เขาลดราคาได้เลยนะคะ อ่ะสำหรับวันนี้เอาไว้แค่นี้ค่ะ วันนี้นะคะก็ขออนุญาตจบการทดสอบการสอนเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ